สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเรื่องของอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ การใช้ยาบรรเทาอาการปวด พร้อมกับข้อควรระวังค่ะ สาเหตุที่พบบ่อยนะคะ แล้วก็ควรทราบ จะมีหลักๆแล้วก็คือ ห้า อาการเหล่านี้นะคะ โดยอาการแรกที่เราจะมารู้จักกันนะคะ ก็คืออาการของ Myofascial Pain Syndrome ค่ะ หรือว่ากลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อผังผืด อาการที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยอาการปวดร้าวลึกๆของกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย อาจจะปวดตลอดเวลา หรือว่าปวดเฉพาะเวลาทำงานก็ได้นะคะ ในส่วนของความรุนแรงในการปวดนะคะ ก็สามารถเป็นได้ตั้งแต่เมื่อยล้าพอรำคาญนะคะ จนไปกระทั่งถึงปวดแบบทรมานเลยค่ะ บางรายนะคะก็อาจจะมีอาการปวดชามือ หรือว่าชาขาร่วมด้วยนะคะ บางรายก็อาจจะมีอาการปวดศีรษะเรื้อรัง นอนไม่หลับนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมีความผิดปกติของโครงสร้างร่างกายนะคะ เช่น ผู้ที่มีอาการปวดกระดูกสันหลังคด ระดับไหล่สองข้างนะคะ ไม่เท่ากัน หรือว่าขาสั้นยาวไม่เท่ากันเป็นต้นค่ะ สาเหตุที่สามารถพบได้บ่อยนะคะ ก็คือการใช้กล้ามเนื้อมัดที่เกิดอาการผิดท่าซ้ำๆเป็นเวลานานๆนะคะ ต่อเนื่องกันจนเกิดความผิดปกติในการหดตัวของกล้ามเนื้อตำแหน่งนั้นๆนะคะ ก็ทำให้เอ่อเกิดอาการเจ็บปวดตามมาค่ะ พบได้ในวัยทำงานนะคะ หรือว่าพนักงานออฟฟิศ แล้วก็กลุ่มการใช้แรงงานที่มีการใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นเยอะๆนะคะ ในส่วนของไฟโบรไมอัลเจียนะคะ หรือว่ากลุ่มอาการปวดเรื้อรังบริเวณกล้ามเนื้อและผังผืดที่มีรูปแบบการกระจายของอาการทั่วร่างกายค่ะ โดยอาการเนี่ยก็จะสามารถปวดไปทั่วร่างกายได้เลย ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมีอาการร่วมของเอ่ออาการอ่อนเพลียซึมเศร้าวิตกกังวล อาการตื่นนอนแล้วก็รู้สึกว่าไม่สดชื่นนะคะ ปวดกล้ามเนื้อชา ปวดศีรษะ หรือว่าปวดไมเกรนนะคะซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้เนี่ยก็ยังไม่มีสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าสันนิษฐานว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับระบบสมองแล้วก็ประสาทในการรับรู้และก็อาการเจ็บปวดนะคะ ว่าเซลล์สมองที่รับรู้ด้านความเจ็บปวดของผู้ป่วยเนี่ยน่าจะมีการทำงานที่มากกว่าปกติในขณะที่เซลล์สมองส่วนผ่อนคลายความเจ็บปวดเนี่ยกลับไม่ทำงานหรือว่าทำงานได้น้อยนั่นเอง ทำให้มีความเกี่ยวข้องเอ่อทางด้านของจิตใจอยู่มากนะคะ เช่นในเรื่องของภาวะซึมเศร้าหรือว่าภาวะเครียดนะคะ แล้วก็พบมากนะคะในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย แล้วก็มักจะพบในวัยกลางคน แล้วก็วัยสูงอายุค่ะ Polymyalgia rheumatica นะคะ หรือว่ากลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่ออ่อนที่เกิดจากอาการอักเสบเรื้อรัง อาการที่เกิดขึ้นนะคะ สามารถปวดหรือว่าตึง บริเวณของลำคอ ไหล่ แขน และสะโพกนะคะ สามารถเกิดได้ทั่วร่างกายเลย แล้วก็อาการที่มักจะเกิดขึ้นเนี่ย จะเกิดอาการปวดกล้ามเนื้อในเวลาตอนเช้านะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ สาเหตุของการเกิดโรคนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นที่แน่ชัดนะคะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็คาดว่าเกิดจากการกระตุ้นอิมมูนในร่างกายนะคะ แล้วก็ พันธุกรรมที่จะทำให้เกิด โรคนี้ได้นะคะ แล้วก็พบมากใน ผู้ป่วยที่สูงอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ แล้วก็มักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายค่ะ Chronic Fatigue Syndrome นะคะ หรือว่าอาการที่เกิดขึ้น จากการอ่อนล้าเรื้อรังของร่างกายนะคะ ซึ่งอาการที่สามารถพบได้นะคะ ก็คืออาการปวดหัววิงเวียนศีรษะเหนื่อยล้าไม่ค่อยมีสมาธิ ความจำไม่ค่อยดี มีต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้หรือว่าที่คอเนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อกระดูก มีปัญหาในการนอนหลับ ซึ่งสาเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ก็อาจจะเกิดมาจากการติดเชื้อไวรัส การติดเชื้อแบคทีเรีย การขาดความสมดุลของฮอร์โมนในร่างกาย หรือว่าสุขภาพจิตใจที่ผิดปกตินะคะ เช่น มีสภาวะเครียด หรือสภาวะของซึมเศร้าค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสามารถพบได้ในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย แล้วก็มักจะพบในหนุ่มสาวจนถึงวัยกลางคนได้นะคะ Muscle weakness นะคะ หรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง อาการที่มักจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือจะมีอาการ อ่อนแรงของกล้ามเนื้อ สามารถเกิดได้ทั้งบริเวณกล้ามเนื้อส่วนต้นแขนแล้วก็ต้นขาเลย แล้วก็อาการที่มีเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าอ่อนแรงไม่มากนะ ก็จะรู้สึกเมื่อยล้า แล้วก็อาจจะมีอาการของปวดกล้ามเนื้อร่วมด้วยได้ค่ะ ในกรณีที่มีอาการอักเสบของกล้ามเนื้อร่วมด้วยนะ แล้วก็โรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือโรคกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ หรือว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ็ม จี แล้วก็โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่เกิดจากการขาดแร่ธาตุโพแทสเซียมนะคะ หรือว่าโพแทสเซียมต่ำนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาการดังที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ร่วมกับอาการเหล่านี้ก็คือเคลื่อนไหวลำบากนะคะ จนกระทั่งส่งผลกระทบต่อการทำงานหรือว่ากิจวัตรประจำวันนะคะ หรือว่ามีไข้เบื่ออาหาร มีข้อยึดติด น้ำหนักลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากน้ำหนักตัวปกตินะคะ ใน สาม เดือนนับจากเริ่มมีอาการ หรือว่าอาการเนี่ยรุนแรงมากขึ้น แนะนำว่าให้ควรไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะ การรักษาอาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ โดยไม่ใช้ยาสามารถจัดการได้กับต้นเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้อของเรานะคะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็มาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ มีปัญหาการนอนหลับนะคะ หรือว่ามีความกังวล เครียด หรือว่ามีพฤติกรรมในการใช้กล้ามเนื้อในการทำงานหรือออกกำลังกายที่ไม่ถูกต้องนะคะ เราก็สามารถใช้การทำกายภาพบำบัด การทำอัลตราซาวด์หรือว่าการยืดกล้ามเนื้อนะคะ เช่น การทำโยคะเป็นต้นค่ะ ในการช่วย ลดอาการปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูที่การรักษาโดยใช้ยาหลักๆแล้วนะคะ เราจะใช้ยาทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลย นั่นก็คือยาพาราเซตามอลนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยเราจะใช้ในการลดปวด ตั้งแต่ในระดับน้อยไปจนถึงถึงปานกลางนะคะ แล้วก็ยาตัวนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยลดการอักเสบของร่างกาย เช่นการอักเสบจากการถูกกระแทกนะคะ แต่ว่าเราสามารถใช้ในการลดไข้ทั้งในเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ได้เลย แล้วก็ในการรับประทานยาตัวนี้นะคะ ก็คือแนะนำ ง่ายๆเลยเราก็เอาน้ำหนักของเรานะคะมาคูณ สิบ ถึง สิบห้า มิลลิกรัมนะคะ เราก็จะได้ขนาดที่เราควรจะรับประทานนะ สามารถทานได้ทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะ หรือว่าเราจะดูตาม น้ำหนักของเราเทียบกับตารางทางด้านซ้ายมือที่แปะเอาไว้ด้านนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็การรับประทานยาพาราเนี่ยไม่ควรกินเกิน แปด เม็ดต่อวัน หรือว่า สี่ กรัมต่อวันนะคะ แล้วก็ไม่ควรกินยาต่อเนื่องเกิน ห้า วันด้วย ผู้ป่วยในโรคตับเนี่ยนะคะ ไม่ควรรับประทานยานี้นะคะ แล้วก็คนที่ดื่มเหล้าเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดพิษต่อตับได้นะคะ จากยาพารานั่นเอง ซึ่งผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่ารับประทานเป็นในระยะเวลานานๆ หรือว่ารับประทานยาที่เกินขนาดนะคะ ก็จะทำให้เกิดพิษต่อตับได้ อาการที่สังเกตได้ง่ายๆนะคะ หนึ่งเลยคือตาเหลืองตัวเหลือง อาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็อาการปวดท้องรุนแรงค่ะ ยาในกลุ่ม เอ็นเซด นะคะ เราจะใช้ในการลดอาการปวดระดับปานกลาง สามารถลดไข้แล้วก็ช่วยลดการอักเสบได้ดีเลยนะคะ วิธีการรับประทานนะคะ ก็คือเราไม่แนะนำให้ทานยาตัวนี้เนี่ยต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน ทานเฉพาะเวลาที่เรามีอาการนะคะ ทานในช่วงเวลาสั้นๆก็พอ แล้วก็แนะนำว่ายาในกลุ่มนี้เนี่ยควรจะต้องรับประทานหลังอาหารทันทีนะคะ เพราะว่าตัวยาเนี่ยอาจจะมี ผลต่อ เอ่อการหลั่งกรดในกระเพาะได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรทานยาในกลุ่ม เอ็นเซด เนี่ยหลายชนิดร่วมกันนะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้หากมีประวัติว่าเป็นโรคกระเพาะ โรคความดัน หรือว่าโรคไตนะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาในกลุ่ม เอ็นเซด ในช่วงอายุตั้งครรภ์ตั้งแต่ หกถึงเก้า เดือนค่ะ ผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คืออาจจะมีผลต่อแผลในกระเพาะอาหารนะคะ จะแสดงอาการอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีอาการแสบท้อง ปวดท้องรุนแรงมากขึ้น อาเจียนเป็นเลือด หรือว่าอาเจียนเป็นเลือดสดก็ได้นะคะ อุจจาระมีสีดำ หรือว่าอุจจาระเนี่ยปนเลือดมา แล้วก็ผลข้างเคียงอื่นๆนะคะ ที่เราอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือความดันโลหิตสูง ไตวาย หรือว่าเส้นเลือดหัวใจอุดตันนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นยากลุ่มเดียวกันกับ เอ็นเซด เลย แต่ว่าจะมีความ specific ต่อเอนไซม์ คอกซ์ ทู นะคะ ซึ่งยาชื่อว่ายากลุ่มนี้นะคะ ชื่อว่า คอกซ์ ทู inhibitor นะคะ ตัวอย่างยานะคะ ก็อย่างเช่น celecoxib หรือว่า etoricoxib นะคะ สรรพคุณนะคะ ก็คือสามารถแก้ปวดได้ในระดับปานกลาง ลดไข้ได้นะคะ แล้วก็ลดการอักเสบได้ดีเช่นกัน วิธีการรับประทานนะคล้ายกันกับยากลุ่ม เอ็นเซด เลย แต่ว่ายาตัวนี้เนี่ยจะมีผลข้างเคียงต่อกระเพาะอาหารที่น้อยลงนะคะ แต่ก็แนะนำว่าให้ทานหลังอาหารทันทีก็จะดีกว่านะคะ แล้วก็ยาตัวนี้เนี่ยในผู้ที่แพ้ยาซัลฟานะคะ ไม่ควรที่จะใช้ยา celecoxib ค่ะ ผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ถึงแม้ว่าผลข้างเคียงทางกระเพาะอาหารจะลดน้อยลงแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีผลต่อหลอดเลือดหัวใจนะคะ แล้วก็ไตได้นะคะ แล้วก็ในคนที่จะได้รับการผ่าตัดเนี่ย ควรที่จะหยุดยาในกลุ่ม เอ็นเซด ทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อย เจ็ด วันเป็นต้นค่ะ ยาในกลุ่มถัดมานะคะ ก็คือยาแก้ปวดกลุ่มโอปิออยด์นั่นเอง ยาตัวนี้นะคะสามารถบรรเทาอาการปวดได้ดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะทั้งปวดทั่วไปหรือว่าจะเป็นการปวดในระดับของปลายประสาทนะคะ แต่ว่ายาตัวนี้เนี่ยไม่มีฤทธิ์ในการลดไข้นะคะ แล้วก็ลดอักเสบนะ วิธีการรับประทานนะคะก็คือ ไม่แนะนำให้ทานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ให้ทานเฉพาะแค่เรามีอาการเท่านั้น แล้วก็หลังจากรับประทานไปแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการมึนงงเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้เนี่ยเยอะเกินไปนะ ให้ปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรได้นะคะ แล้วก็ไม่ทานยาเกินกว่าขนาดที่สั่งนะคะ ผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คืออาการมึนงงศีรษะคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ท้องผูกค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ